เดือนมิถุนายนถือได้ว่าเป็นเดือนสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองสิงคโปร์ก็ว่าได้นะครับ บางคนถึงกับบอกว่าเดือนมิถุนายนเมื่อ 63 ปีที่แล้วเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนสิงคโปร์จากประเทศด้อยพัฒนาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเลย ผมกำลังพูดถึงความสำคัญในฐานะเป็นเดือนที่นายลีกวนยูก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ครับนายลีกวนยูผู้ล่วงลับคนนี้ได้รับยกย่องจากคนจำนวนมากว่าเป็นบิดาแห่งสิงคโปร์ผู้พลิกโฉมสิงคโปร์ให้เจริญรุ่งเรืองได้ภายในช่วงเวลาแค่1ชั่วอายุคน วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกก็เลยหยิบเรื่องราวของอดีตผู้นำสิงคโปร์คนนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าจากคนธรรมดากลายเป็นบิดาแห่งสิงคโปร์ได้อย่างไรซึ่งแน่นอนนะครับว่านี่เป็นการยกย่องที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาเพราะความสามารถล้วนๆครับ แต่ถึงอย่างนั้นลีกวนยูก็ยังเป็นมนุษย์นะครับเพราะในขณะที่เขาได้รับเสียงชื่นชมจากการพัฒนาสิงคโปร์ในอีกมุมเขาก็ยังมีเรื่องที่ผิดพลาดให้เห็นและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อตัวเขาเองเกิดขึ้นไม่น้อยเหมือนกัน ชีวิตของนายลีกวนยูนั้นเติบโตในครอบครัวคนจีนอพยพครับครอบครัวของเขามีฐานะอยู่พอสมควรโดยเขาเกิดในยุคที่สิงคโปร์ยังตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษเติบโตเป็นวัยรุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นเข้ายึดเกาะสิงคโปร์พอดี นายลีกวนยูได้รับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับแต่ถึงอย่างนั้นชีวิตของเขากลับไม่ชอบการไปอยู่ที่อังกฤษเลยโดยมีรายงานว่าช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นเขาถูกดูถูกและคุกคามเพราะว่าเขาเป็นคนเอเชีย นี่เลยอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขากลับมายังสิงคโปร์แล้วก็มีความฝันที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นคือการเอาสิงคโปร์ออกจากการอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษให้ได้แหละครับ เขากลับมาที่สิงคโปร์แล้วก็ร่วมตั้งพรรคการเมืองชื่อพรรคกิจประชาชนหรือพรรค PAP เมื่อปี 1954 นะครับซึ่งยังคงเป็นพรรคการเมืองหลักของสิงคโปร์จนถึงตอนนี้ โดยในชีวิตการเมืองช่วงแรกๆแม้เขาจะได้รับเลือกตั้งแต่คะแนนของพรรคก็ไม่ได้รับความนิยมมากนะครับ จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเลือกตั้งเมื่อปี 1959 นะครับในครั้งนั้นนายลีกวนยูและพรรคกิจประชาชนได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายและเขาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ครับนี่ยังเป็นจุดสิ้นสุดอำนาจของรัฐบาลอาณานิคมอังกฤษอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงชีวิตทางการเมืองแล้วการก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวัยแค่ 35 ปีแถมยังได้เห็นความฝันของตัวเองเป็นจริงจากการที่อาณานิคมอังกฤษถอนตัวออกจากสิงคโปร์ถือได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่สูงมากเลยนะครับแต่ถ้าได้ฟังชีวิตต่อจากนี้ของนายกรัฐมนตรีลีกวนยูทุกคนจะได้รู้เลยแหละครับว่านี่เป็นเพียงแค่ชีวิตบทแรกเท่านั้นเองครับ แม้ความฝันให้สิงคโปร์ออกจากการอยู่ใต้อาณานิคมอังกฤษจะประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับแต่เป้าหมายของนายลีกวนยูในการบริหารประเทศสิงคโปร์ต่อไปก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันเลยแหละครับเพราะสิ่งที่เขาต้องการทันทีที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสิงคโปร์ในตอนนั้นคือการให้สิงคโปร์ไปรวมอยู่กับประเทศมาเลเซียครับ ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าการที่สิงคโปร์และมาเลเซียไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาตั้งแต่แรกส่วนสำคัญก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลอาณานิคมอังกฤษเนี่ยแหละครับที่ต้องการแยกมาเลเซียกับสิงคโปร์ออกจากกัน สาเหตุที่อังกฤษต้องแยกข้อแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโดยอังกฤษต้องการให้สิงคโปร์เป็นเมืองท่าและฐานทัพเรือส่วนอีกปัจจัยที่น่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของเชื้อชาติครับเพราะว่ารัฐบาลอังกฤษในขณะนั้นมองว่าถ้ารวมมาเลเซียที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นคนมาเลกับสิงคโปร์ที่มีผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายจีนอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ แต่พอสิงคโปร์มีอำนาจเป็นของตัวเองเต็มตัวแล้วนายลีกวนยูตัดสินใจหาทางไปรวมกับมาเลเซียท่ามกลางเสียงสนับสนุนของประชาชนนะครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้นายลีกวนยูรวมถึงคนสิงคโปร์จำนวนมากสนับสนุนการไปรวมกับมาเลเซียมากกว่าจะเป็นประเทศเอกราชดูแลตัวเองมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องสำคัญที่สุดหนีไม่พ้นการที่ตอนนั้นคนสิงคโปร์เองก็เชื่อว่าพวกเขาไม่สามารถอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแน่ๆต้องไม่ลืมนะครับว่าสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆครับซึ่งที่ผ่านมาอังกฤษแยกมาก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้าและก็ความมั่นคงทางทะเลเท่านั้น ในมุมหนึ่งนี่ก็คือจุดเด่นทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการค้าที่สำคัญเลย แต่ว่าถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งสิงคโปร์ก็เป็นเพียงเกาะเล็กๆที่ไม่มีทรัพยากรอะไรครับต้องพึ่งพาแผ่นดินใหญ่อย่างมาเลเซียแถมในตอนนั้นคนสิงคโปร์ยังเชื่อว่าธุรกิจของพวกเขาจะเติบโตได้ต้องอาศัยฐานประชากรของมาเลเซีย หรือแม้แต่บรรดามนุษย์เงินเดือนคนหาเช้ากินค่ำก็เชื่อนะครับว่าคงจะดีกว่าถ้ามีโอกาสไปหางานทำที่ประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเหตุผลทางการเมืองด้วยนะครับเพราะว่าลีกวนยูและพรรค PAP ของเขาเนี่ยใช้เรื่องการไปรวมกับมาเลเซียหาเสียงทางการเมืองครับและได้รับความนิยมได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งจนได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นลองคิดตามไปนะครับว่าถ้าพรรค PAP ทำเรื่องนี้ไม่ได้อนาคตทางการเมืองจบเห่แน่ๆในตอนนั้นในลีกวนยูตั้งเป้าไว้นะครับว่าสิงคโปร์ต้องรวมกับมาเลเซียแต่ต้องทำให้สิงคโปร์ยังเป็นศูนย์กลางของมาเลเซียให้ได้ครับขณะเดียวกันโจทย์ที่สำคัญก็คือต้องทำอย่างไรก็ได้ให้คนมาเลเซียไม่มองสิงคโปร์เป็นแค่ลูกเลี้ยงแต่ต้องทำให้ทุกคนมองว่าคนสิงคโปร์เป็นสมาชิกที่สำคัญของครอบครัวเมื่อรวมกันแล้ว และแล้วการรวมมาเลเซียกับสิงคโปร์ก็เกิดขึ้นจริงในปี 1963 ครับแต่ว่าก็เป็นการรวมกันได้แค่ไม่กี่ปีนะครับเพราะว่าเกิดความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นมาโดยเฉพาะปัญหาทางเชื้อชาติระหว่างเชื้อชาติมาเลกับเชื้อชาติจีนซึ่งเป็นสิ่งที่จำได้ใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้อดีตอาณานิคมอังกฤษก็เคยกังวลมาแล้ว ลีกวนยูไม่อาจต้านทานเรื่องนี้ได้อีกต่อไปครับมาเลเซียและสิงคโปร์ตัดสินใจแยกทางกันในเดือนสิงหาคม 1965 พูดง่ายๆก็คืออยู่รวมกันได้แค่ไม่กี่ปีนั่นเอง ถ้าจะพูดว่านี่คือการที่สิงคโปร์กลับมาเป็นรัฐเอกราชอีกครั้งก็ไม่ผิดนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเอกราชที่สิงคโปร์ได้รับในครั้งนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในสิงคโปร์โดยเฉพาะในลีกวนยูจะพอใจเอาซะเลยครับ ความผิดหวัง ความโศกเศร้า สะท้อนออกมาจากคำพูดของนายลีกวนยูนะครับ การแยกตัวออกจากมาเลเซียครั้งนี้ทำให้ผู้นำสิงคโปร์เสียใจ ถึงขนาดที่กลั้นน้ำตาตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ ขณะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวครับ
It will be a moment of anguish. I mean, for me, it is a moment of anguish because all my life, you see, the whole of my adult life, I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories. As a people connected by geography, economics, and ties of kinship. Would you mind if we stop for a while?
เมื่อสิงคโปร์เป็นรัฐอิสระแล้วโจทย์ใหม่ของนายลีกวนยูคือจะพัฒนาประเทศนี้อย่างไรภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดจำเขี่ยแบบนี้ ในตอนนั้นประเทศสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยเลยนะครับ ถือว่าจัดเป็นประเทศด้อยพัฒนาที่ยากจนด้วยซ้ำรายได้เฉลี่ยของประชากรสิงคโปร์ก็ถือว่าต่ำมาก สิ่งที่นายลีกวนยูทำนั้นก็เลยไม่ต่างจากการวางรากฐานประเทศใหม่ทั้งหมดครับตั้งแต่การวางระบบความมั่นคงใหม่ และที่ถูกมองว่าเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของสิงคโปร์คือการวางยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจ โดยใช้ทรัพยากรหลักที่แทบจะมีอยู่อย่างเดียว ก็คือทรัพยากรมนุษย์ครับ สิ่งที่นายลีกวนยูทำและผมคิดว่าสำคัญมากๆคือการเข้าไปแก้ปัญหาความหลากหลายทางเชื้อชาติของสิงคโปร์นะครับจากข้อมูลประชากรสิงคโปร์เมื่อปี 2020 นี้เราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าสิงคโปร์มีประชากร 3 ใน 4 หรือราว 75% เป็นคนเชื้อสายจีนตามมาด้วยเชื้อสายมาเล 15% เชื้อสายอินเดียราว 7.5% และเชื้อสายอื่นๆอีกเล็กน้อยความหลากหลายทางเชื้อชาติในสิงคโปร์ก็ทำให้เกิดข้อกังวลขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่าจะมีความขัดแย้งทางเชื้อชาติเกิดขึ้นกันอีกหรือไม่ซึ่งสิ่งที่นายลีกวนยูทำก็คือความพยายามล้อมรวมทุกเชื้อชาติเข้าด้วยกันให้เป็นพลเมืองสิงคโปร์หนึ่งเดียวครับ มรดกในเรื่องนี้ที่เป็นรูปธรรมที่สุดเรื่องหนึ่งคือการที่รัฐบาลสิงคโปร์ใช้ภาษาราชการถึง4ภาษานะครับคือภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษามาเลและก็ภาษาทมิฬเรียกได้ว่าเป็นความพยายามที่จะไม่ทิ้งเชื้อชาติใดไว้ข้างหลังจริงๆและทำให้ทุกคนคือพลเมืองสิงคโปร์เท่ากันหมด เมื่อหลอมรวมให้ทุกคนในสิงคโปร์คิดว่าตัวเองเป็นคนสิงคโปร์ได้แล้วนายลีกวนยูก็ใช้วิธีพัฒนาทุนมนุษย์ครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศที่มีทรัพยากรมากมายดังนั้นทรัพยากรที่มีอยู่และสำคัญที่สุดหนีไม่พ้นทรัพยากรมนุษย์ครับ นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากได้พูดถึงเบื้องหลังความสำเร็จของนายลีกวนยูที่ใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาพลิกโฉมสิงคโปร์จากประเทศโลกที่3โดยสถานะประเทศด้อยพัฒนาให้กลายเป็นประเทศโลกที่1หรือประเทศที่พัฒนาแล้วว่ามาจากเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเนี่ยแหละครับ วิษณุวราทันนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารมิซูโฮอธิบายนะครับว่านายลีกวนยูได้สร้างทุนมนุษย์หรือ Human Capital ขึ้นมาจนกลายเป็นจุดเด่นของสิงคโปร์ครับประกอบกับการทุ่มเทให้สิงคโปร์มีมาตรฐานทั้งการค้าการลงทุนไปจนถึงการศึกษาให้มีมาตรฐานชั้นนำของโลกไปเลย เช่นเดียวกับนาฟนิต้าซามาบรรณาธิการภาคพื้นเอเชียของ Economist Intelligence Unit ที่มองนะครับว่าลีกวนยูได้สร้างสิงคโปร์ให้เป็นปลายทางของนักลงทุนโดยเน้นการพัฒนาทักษะแรงงานให้มีมาตรฐานระดับโลกรวมถึงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆให้เหมาะสมกับการเชื่อมต่อทั้งทางทะเลและทางอากาศ โดยอีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือการสร้างระบบกฎหมายที่แข็งแรงโปร่งใสและมีประสิทธิภาพพ่วงด้วยการดำเนินนโยบายการทูตอย่างเหมาะสมครับ นายลีกวนยูเป็นผู้นำสิงคโปร์ยาวนานถึง 31 ปีเลยนะครับจนถึงปี 1990 และยังมีบทบาทอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาเรื่อยมาจนกระทั่งตัวเองเสียชีวิตในปี 2015 ด้วยวัย 91 ปี ในตอนนั้นที่นายลีกวนยูเสียชีวิตส่วนตัวแล้วผมยังจำได้ดีเลยแหละครับเพราะว่าในตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปทำข่าวพิธีไว้อาลัยที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในสิงคโปร์ภาพที่เห็นเบื้องหน้าในตอนนั้นก็คือชาวสิงคโปร์จำนวนมากไปต่อแถวรอเคารพศพนายลีกวนยูต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันครับหรือแม้กระทั่งวันประกอบรัฐพิธีก็มีประชาชนชาวสิงคโปร์ออกมารอตามเส้นทางที่เคลื่อนขบวนศพนะครับ ถึงแม้ว่าในมุมหนึ่งในลีกวนยูจะได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นบิดาที่พลิกโฉมสิงคโปร์ให้กลายเป็นประเทศที่เจริญแล้ว แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเขาก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันนั่นแหละครับว่าได้สร้างระบอบการเมืองการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแบบชี้นำจำกัดสิทธิการชุมนุมประท้วงลิดรอนเสรีภาพสื่อและก็ลดบทบาทสหภาพแรงงาน แต่เรื่องนี้ก็มีความพยายามในการแก้ตัวของฝ่ายในลีกวนยูนะครับว่าค่านิยมที่ไปเชื่อมโยงกับหลักสิทธิมนุษยชน ซึ่งสิงคโปร์ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ เป็นค่านิยมที่มาจากชาติตะวันตกมากเกินไปครับไม่สามารถนำมาใช้ได้ 100% กับชาติอย่างสิงคโปร์ที่มีค่านิยมแบบเอเชีย หรือที่เรียกกันว่า Asian Value อยู่ คำว่า Asian Value ถูกยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างสำคัญในหลายประเทศของเอเชียเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย หรือแม้แต่หลายประเทศในเอเชียที่มีกลุ่มคนที่ไม่เชื่อในประชาธิปไตยแบบตะวันตก ก็ยกคำว่าคุณค่าแห่งเอเชีย หรือ Asian Value ขึ้นมาพูดถึงเหมือนกัน คำว่า Asian Value นั้นมีนิยามของมันนะครับ พยายามเปรียบเปรยว่าประเทศหนึ่งก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งครับ โดยคนในสังคมถูกเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนลูกๆ ที่มีพ่อก็คือรัฐบาล คอยทำหน้าที่ดูแลครอบครัวอยู่ ปัญหาก็คือค่านิยมเอเชียแบบนี้จะมองว่าคนในสังคมที่ถูกเปรียบเป็นลูก ไม่ควรจะท้าทาย โต้เถียง หรือตั้งคำถามรัฐบาลที่ถูกมองว่าเป็นพ่อครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นข้ออ้างให้รัฐบาลในหลายประเทศเอเชียจำกัดเสรีภาพในการแสดงความเห็น รวมถึงจำกัดเสรีภาพสื่อ รวมทั้งมีข้ออ้างให้รัฐบาลมีอำนาจมากๆ โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องคนในสังคมจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งค่านิยมจากชาติตะวันตกด้วย นอกจากนี้ระบบการเลือกตั้งของสิงคโปร์ก็ถูกวิจารณ์นะครับว่ารัฐบาลสิงคโปร์ซึ่งปกครองโดยพรรค PAP มาโดยตลอด ได้ใช้อำนาจไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดวางกฎระเบียบที่เอื้อต่อพรรครัฐบาลครับ เช่นการแบ่งเขตเลือกตั้งให้พรรครัฐบาลที่ได้ประโยชน์ หรือทำให้พรรคฝ่ายค้านเสียเปรียบจากการแบ่งเขตการเลือกตั้ง โดยปัจจุบันก็ยังเป็นพรรค PAP นะครับที่ก่อตั้งโดยนายลีกวนยูเป็นพรรครัฐบาลของสิงคโปร์อยู่ โดยตอนนี้มีนายลีเซียนลุงลูกชายของนายลีกวนยูเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับ อย่างไรก็ตามสัญญาณออกมาจากพรรค PAP แล้วก็นายลีเซียนลุงแล้วนะครับว่ารัฐบาลสิงคโปร์กำลังจะเปลี่ยนผ่านให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน และทั้งหมดนี้คือ WORLD REWIND เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกกับผมจอมพล ดาวสุโขใน EP นี้นะครับ ผมเล่าให้ฟังถึงนายลีกวนยู ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งประเทศสิงคโปร์ด้วยความสามารถ ขณะเดียวกันก็มีหลายเรื่องที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆนั่นแหละครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ระหว่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ workpoint today ให้ด้วยนะครับ workpoint today สาระความรู้เพื่อวันนี้